อันนี้คือปัญหาจุดสุดท้ายของเรา ไปได้บ่นะ
ด่านสุดท้ายด่านสุดท้ายบาดนี้
เอออย่าง อย่างหนังคือตรงนี้
ด่านสุดท้ายวิทย์นี่วิทย์เลยบาดทอดเวียงจันทน์บาดนี้อาจารย์สุดท้ายเลยเด้อ เอายังไง อ๋อคืนเบิ้ง
เอาจังซี่บ่ให้เราไปก่อนให้เราไปก่อนแล้วจังลากเอาบ่
เออเอาสั้นบ่
โอเค
อ่าโอเคเดี๋ยวให้ข่อยไปก่อนสนะ
รถเราไปก่อนแล้วจังลากเอา นะให้รถจักรไปก่อน
ผ่านนี่กับผ่านได้แล้วบัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามา ให้พ้นไปก่อนให้พ้นดึงเอา มีสายอยู่บ่
โดยเดี๋ยวนี้มีทรายแล้วว่ะ ทรายทรายมีแล้วว่ะ ทรายลากมีแล้วว่ะ
ใจใจตามวะ
ทรายลาก มีแล้วอ่ะ ตอนนี้ให้เรา รถคันสีขาวนี่บ่สามารถขึ้นไปได้เนาะ ตอนนี้ก็คือให้รถเราขึ้นไปก่อน ให้รถเราขึ้นไปก่อนแล้วก็ จั่งสิลากเอาเพิ่นว่า
Here we go again, boys.
โอเค
Here we go again, okay?
Let's go.
Joe Discovery
Let's go. โอ้โอ้
Adventure. Okay, let's wait for his motorbike.
这土啊是五十手车行啦。
拢总紧拄的。Let's go.
Go. Go, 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 go.
Yes. Oh, yes. Come on, let's go. Come on, let's go. Let's go.
Go, go.
Okay.
Ah. Oh.
Okay. Now we go toilet. Right.
Now can go toilet.
Now we go.
Yeah, yeah, toilet.
Okay. Now go toilet.
Yeah, toilet.
โอ้ย ลากลากลาก
ก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนจะพัง ถอยลงมาหน่อยนึง เอาติดหลักก็มันบกวาดแหละ
ลากแล้วบ่ลาก
บ่ได้ว่าจั่งใดหัวหน้า
คันเฮาบ่ลากเขาเจ้าหั่น คันนั้นมาบ่ได้
แม่นแล้ว
คันนั้นมาบ่ได้แล้ว บ่ได้แล้ว
เราต้องได้ลากเนาะ ใช้สายลาก
อ่านี่ไปใส่ไป อันนี้ไปเกาะ
จั่งใดเพิ่นก็ ขึ้นบ่ได้เราต้องช่วยเพิ่นเนาะ คือลาก เอามาต่อกันได้บ่ แม่นแล้วมันสั้น
เออมันบึนซื้อมันแห้งซื้อใส่แห้ง เล็กสองมันใส่มันมันด้องไปด้องไป ใส่เล็กสองติดโลมันก็ฟาดมันก็ด้องไปด้องเลยล่ะ
ต้องได้เอาเชือกต่อ กาบของแท้เพิ่นว่า
กาบของแท้
เออ
บ่ต้องห่วง
แท้ อ๋อโธ่ จูงสร้างก็ยังได้ด้วยนะ
มันต้องครบเลยโถ
เออแท
ไปทาง
้
มัดเลยก็ได้
นี่ก็เราของแท้ มัดเลยวะ
มัดเลย ไม่ต้องห่วง
ห่วงเนาะ
ได้ปะ
มันก็ยั่วนะ อยู่กับไป
บ่อยู่ก็ต้องโห่
อยู่กับโอ้โห
โห่ว่ามันสิอยู่หรือสิไป เฮ้ โอเคแต่บทถึง
ลงถอยมาอีกหน่อยนึง
โอเคยังบทโอเคบัดนี้น่ะตกลงรับ โอเคแล้วตกลง เอาอยู่ไสเอาอยู่ไส
แม่นแล้วว่ะฮัน ใช่ ผ่านไปคันหนึ่ง
อัดมา อัดมาเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้
บายบายพวกข้ามือนี้เรียกนักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังมันคือมันดู
เรียกนักแล้ววันนี้ ล็อกดีๆล็อกดีๆ นี่มงสอดบ่ล่ะ อยู่คนละกำวะ เห็นป่ะ โอ้โอ้เปื้อนก้นแล้ววันนี้ โอ้ยเนาะ มันก็เห็นบาปกับแกไงมันนี่นะ เห็นบาปอายไงเฮาละ บ่เห็นเลยวะ
โอ้รถห้าเนี่ยมันอยู่ตรงคนยากแท้
เอินโซเฟอร์นะมางมนี่
มันจะเอาน้ำมันเล็ก
โอ้ เราใส่เบียร์คนละอย่างกันเนาะ เอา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 
เพิ่นว่าบ่มักของใหญ่เพิ่นว่า มักอันน้อยๆสอดเข้าไปเอา
คือว่ามักของใหญ่จะเป็นไง อ๋อตอนนี้บนต้องก็ได้ทางนี้นะ นี่ก็เลย
เออไอ้กินน้ำเลย
โอ้ยโอ้เอาเร็ว
บ่บ่บ่เอาบ่เอาซอยกันซื่อ
ใจใจเด้อ
โอ้ขัดใจให้ผู้นั้นด้วยนะขัดใจให้ผู้นั้นเสื้อเรานะ
ขอบใจไป เอาขอบใจเด้อ
เจ้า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 
ช่วยเหลือกัน คันบ่มีจ้อยแล้วแล้วแหละนอนนี่แหละ
โอ้ ภูมันน้อยเนาะ
มันน้อยมันบ่มักของไง
มันของใหญ่เนาะโอ้พี่เล็กแล้วซะนะ อ่ะจะปล่อยลงมาแบบนี้
ไป
ใหญ่ มาของน้อย
โอ้ยขาดขาดเสื้อขาด <laughs> หลุดมาหรือขาด หลุดน่าจะหลุด เสือกหลุด
ค่อยๆเด้อค่อย
ค่อยๆ หนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสามแล้วมาพร้อมกัน
ๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆไป ไป ไป ไปเลยเฮ้ย
โอ้ขาดอีกแล้ว
ขาดมันลุก โอ้มันขาด เลือดออกแล้ว
เลือดออกแล้ว <laughs> ได้แผลหนึ่ง เอาวะคันเมื่อกี้ก็คือว่าไปได้อยู่
ตัวนี้มันโค้ง
ลองอีกบัดนึงว่าได้แล้วสิได้นอนนี่แหละ <laughs>
คมแท้คมว่ะ
ใส่ดึงน้อยนึงแล้วก็ขาดเลยเนาะมันคม
มันมันมัน
บ่ให้เราเปิดแว่นนะ
ไปรถจักรไปก่อน
เออได้แล้วปะนี้นะ โอเคสำเร็จ เหยียบเสือก
สมอสมอใจเย็นใจเย็นเย็นเนี่ยจะไปพูดเล่นอยู่
<laughs> ได้แล้ววันนี้นะ <laughs> นี่ นี่ นี่
โอเค
ได้ย้อนต้นไม้ต้นนั้นเนาะ คันบ่มีต้นไม้ต้นนั้นก็บ่ได้เด้อนี่
โอ้
โอ้ยเอาผ้ามาช่วงไว้แล้วเด้อ
ฮะ
ยืมมีด
ภาพอะโดยโดย เพิ่นว่าสิเอาเอาภาพส่งให้เพิ่นแน่ว่าซั่น
ตัดเลยว่าสั่นเอาตัดนี่ก่อนนี่ตัดเส้นนี้ก่อนนี่
ตัดใส่อีกนะ
นี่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 
ตัดเลยตัดใส่เลยตัดเลย
ไว้ไม่บอยไว้อะไร
อีเตาอีเตาเอาแล้วนี่
ตัดรถ
โบเองเช็คเกี่ยวแบบ
โอเคพออ่ะผ่อนเส้นนี้ก่อน
ตัดนี่เองเจ้า ตัดนี่อีก
บ่เอาแล้ววะ
บ่บ่
โอ้ยเนาะ
เอาแต่ตัวนี้
เอาแต่ตัวนั้นวะ
เอากระปะเมื่อหรือวะ
โอ้ตัวนี้เอา
โอ้กระป้าเบิดเหรอ
เอ้าท่านมาเอากระทิ่งอยู่นี่แหละถ้าที่วิ่งรถรถให้เอานี่
ได้ได้บ่ เออส่งความให้เด้อบางเทื่อนี่
ได้แล้ววะ
โดยโดย
เบอร์เลยเด้เพิ่นเอาเบอร์
เอาเบอร์ละให้เราส่งให้
อันนี้นี่ตัดอันนี้กันนี่เนี่ย
ตัดให้มันตัดออกไปเลย
ตัดองงาม
งามเอามือเป็นยังไงมือน่ะ
ๆโอ้ยอันนั้นแหละมันโค้มเรื่องโค้มว่าจงพอเชือกเขาคาดเอาคาดเอา
เนาะมืออันนั้นพันเจ้าเมืองเฮ็ดน่ะเนาะ โอ้
ธรรมดามันต้องเบิ่งแยงกันเด้อไปเถอะหน้าเด้อ
หนทางเห็นกันอยู่ใส่กันเรื่องเรื่องคนลาวเฮานี่ต้องอยู่ใส่กันยาก
ซอยกันอยู่แล้ว
แข่งกันบึ้งกัน เนี่ยเพิ่นนี่
แม่น
ได้แล้วได้แล้ว
รถรถพวกเจ้าโรถสีขาวคั่นว่ะ
แต่ใส่เจ้าพรพุ่นน่ะเพิ่นบ่ค่อยมาหั่นน่ะ ข้ามน้ำสองเทื่อ
รถเขามุ่งเขาเนี่ยแหละมานี่ถ้าว่าจะเอาเงินเขาบ่เอาบ่เอาดอกมาเห็นกันกับเบิ่งกัน
มันที่แค่ไล่แต่ตอนนี้บริวารที่จุดพ้นก็มีบ่อนเทได้บอก
เท
เทละวะ
เทหลายบอน
เอาเพื่อนมันก็ทิ้งอยู่นี่แหละเนาะเอาไปนะ
เอาไว้ใส่เท่านา ใส่เท่านา
เอาไปซักเอา เอาขอบใจเด้อ ไปเดินทางต่อ
สนับสนุนการเดินทางโดย